นะครับอีกแล้วนะครับพบกับเด็ก KN Gamer นะครับ รอบมีเสียงดังก็ขอ อภัยด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft 0.1.0.0.7 นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เซิร์ฟ เปลี่ยนมีหัวใจแล้วกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย นี่ครับมาแล้ว นี่ก็ skin ผมนะครับ ธรรมดา เหมือนเดิมนะครับ หายากนะฮะ ต้องเอาดาบ ตีมันนะฮะ มันเกิดจากอะไรไม่รู้นะ เนี่ยก็คือไข่ วับ นี่นะครับ นะ นี่ก็คือหีบเก็บเลยนะ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันบินไม่ได้นะครับ นะครับมันวาร์ปได้จริงนะครับไม่ ลองวาร์ปไปดูนะครับ เนี่ยครับ วาร์ปแล้วนะครับ นี่ก็คือจะมารีวิวของใหม่ๆแค่นี้นะครับ ดูหีบอะครับ หีบเนี่ย แล้วก็ลูกกระต่ายเอนเดอร์มีอีกมากมายนะครับ เดี๋ยว ดูจากคลิปต่อๆไปเลยแล้วกัน นี่ก็เก็บก่อนนะ นะครับ เอาตายเลยนะครับ ตายแล้วนะครับ เอาไปดูกันครับ นี่นะครับ เราตายตรงไหนมันก็จะไอ้นั่นตรงนั้นนะ นี่ไม่ได้โหลดเซิร์ฟมานะครับ สร้างเอง เข้ามาได้นะครับ มาเลยครับ นี่อ่ะ นี่ทางลัด นี่ จะเล่นให้หมดเลยนะครับ นะครับ หมดแล้วนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ DACH KN Gamer นะครับ ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณครับ